ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง เรื่องพายุบริเวณทะเลจีนใต้ ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามเส้นทางของพายุบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน แนวโน้มฝนประเทศไทยทางตอนบน แนวโน้มอากาศหนาวเย็นลมกระโชกแรง พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงน้ำท่วม น้ำทะเลหนุนสูง และน้ำฝนจากแนวปะทะอากาศทำให้เกิดน้ำท่วมบางพื้นที่ เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบายที่เกิดขึ้น จากเหตุฝนตกอย่างหนัก บริเวณพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ ได้เกิดฝนตกหนักจากแนวปะทะอากาศทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ซึ่งเปียกในด้านของข้าวของชาวบ้านที่ตากเอาไว้นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังอย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากบุรีรัมย์แล้วนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เกิดน้ำหลาก ไหลลงท่อระบายน้ำ และไหลเอ่อล้นถนนของชาวบ้าน ไหลเข้าท่วมไร่ของชาวบ้าน ในด้านของต้นกล้วย ก็จมน้ำไปในบางส่วน รวมถึงพืชสวนของชาวบ้าน ก็ถูกน้ำท่วม จากเหตุฝนถล่มลงมาอย่างหนัก จากแนวปะทะอากาศเมื่อวานนี้ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากน้ำท่วมจากฝนตกจากแนวปะทะอากาศแล้ว ยังเกิดน้ำทะเลหนุนสูง ที่บริเวณพื้นที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจที่นี่สมุทรปราการ นอกจากฝนที่ตกจากแนวปะทะอากาศเมื่อวานนี้แล้วนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ยังคงมีฝนจากแนวปะทะอากาศที่หลงเหลือในบางพื้นที่อยู่นะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็จะเป็นวันแรกที่จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากแนวปะทะอากาศ จากที่ด้านของลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามาบางพื้นที่ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ก็จะมีฝนจรเข้ามาอีกสองวัน คือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน จะเป็นวันที่เก็บตกฝน หลังจากนั้น ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่ภาคใต้ จะมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างต้องระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ปริมาณฝนสะสมที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเป็นในวันนี้เป็นวันแรก สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีฝนนะคะฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนอกจากจะมีอากาศหนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบนตั้งแต่ในวันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนแต่ฝนที่ตกโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับเพราะความชื้นยังหลงเหลืออยู่เพราะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้จะเริ่มมาบล็อกอากาศและไล่ความชื้นลงฝั่งล่างดังนั้นก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่นะครับและในด้านของลมกระโชกแรงก็จะค่อยๆเริ่มขึ้นตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป สิบแปด พฤศจิกายนยาวเลยนะครับจนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนซึ่งช่วงหลังๆนะครับช่วงท้ายๆประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนจะมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาอีกนะครับอากาศก็จะเย็นลงอีก แต่นะครับในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนโดยส่วนใหญ่จะยังไม่ได้สัมผัสกับอากาศหนาวนะครับยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันอยู่เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะเป็นกำลังปานกลางดังนั้นนะครับในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมก็จะมีลมกระโชกแรงตามมาด้วยนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีลมกระโชกแรงซึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี ลพบุรี นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ นอกจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมแล้วนะครับก็มีด้านของพายุที่เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้แล้วในขณะนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในเรื่องของพายุหมานยีเป็นฉบับที่หนึ่ง โดยเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุใต้ฝุ่นหมานยี บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในช่วงวันเวลาดังกล่าวไว้ด้วย อันหนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อันดามันคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สอง ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และคลื่นลมแรง บริเวณข้ออากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอ่าวไทย ภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด มีบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนที่ตกสะสม ลมกระโชกแรง อาจจะทำให้เกิดพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขา สำหรับคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราช ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง และนราธิวาสนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนร้อยละสิบ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย และจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ลมกระโชกแรง โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ